สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้หมอนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดคอคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมกันนะครับผม คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาปรึกษากับผมนะฮะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องปวดคอเนี่ยและเป็นกระดูกคอเสื่อมร่วมด้วยเนี่ยจะต้องไปซื้อหมอนสุขภาพเนี่ยมาใช้หรือเปล่า และถ้าใช้ไปซื้อหมอนสุขภาพมาใช้แล้วเนี่ยจะทำให้การปวดคอต่างๆเนี่ยจากโรคกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันลดลงไหมนะฮะ คำตอบที่ผมจะบอกไปก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อหมอนสุขภาพเนี่ยมาใช้เสมอไปนะครับผม แต่ให้ใช้หมอนธรรมดาธรรมดานะฮะราคาไม่กี่บาทเนี่ยนะฮะที่มีที่มีความใหญ่มากพอมีความกว้างมากพอมีความหนานุ่มแบบพอดีพอดีนะฮะทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าหมอนที่เราใช้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่ที่เหมาะสมนะฮะก็คือวิธีการสังเกตง่ายๆคือพอเรานอนหงายไปปุ๊บ หมอนศีรษะของเราเนี่ยมันจะไปหนุนกับหมอนเนี่ยได้พอดีนะฮะและ อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวไหล่ช่วงบนของเราเนี่ยมันจะไปรองรับกับตัวหมอนของเราเนี่ยได้พอดีนะครับผมนี่คือแสดงว่าหมอนเนี่ยมันมีความใหญ่ที่เหมาะสมนะมีความใหญ่มีความกว้างที่เหมาะสมกับเรานะครับนั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่องความนุ่ม ความหนาความนุ่มนะฮะก็สังเกตง่ายๆคือ ถ้าเรานอน หงายไปปุ๊บเนี่ย ถ้าหมอนเนี่ยมันนุ่มเกินไปนะก็คือพอเรานอนหงายไปปุ๊บ ศีรษะเราเนี่ยมันนิ่มศีรษะเราเนี่ยมันไปรับน้ำหนักกับตัวหมอนแล้วหมอนเนี่ยมันแฟบ ลงไปเนี่ยจนไปติดหัวจนมีความรู้สึกว่าหัวเราเนี่ยไปสัมผัสกับพื้นเลยนะฮะนี่แสดงว่าหมอนเราเนี่ยมันนุ่มเกินไปมันนิ่มเกินไปนะฮะก็ให้เราเปลี่ยนมาใช้หมอนที่มีขนาดที่เหมาะสมนะฮะโอเคเรื่องหมอนเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรมากอืม นอกจากเรื่องหมอนแล้วนะฮะต่อมาก็คือให้เราหาผ้าขนหนูอ่าผืนประมาณนี้นะฮะมาม้วน ให้เป็นสัตว์โลโลอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับผมมีความกว้างประมาณนี้นะฮะมาวางไว้ที่บริเวณหมอนของเราเนี่ยประมาณนี้นะฮะโดยที่เมื่อเรานอนหงายไปแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าหมอนไอ้ศีรษะของเราเนี่ยไปหนุนที่บริเวณด้านบนของหมอนนะฮะส่วนคอของเราเนี่ยจะไปสัมผัสกับตัว ตัวผ้าของเราเนี่ยที่โรไว้นะผ้าขนหนูที่เราที่เราเนี่ยโรไว้นะฮะและส่วนหัวไหล่เนี่ยจะไปสัมผัสกับที่บริเวณด้านล่างของหมอนของเรานะครับผมอ่าฮะเนี่ยคือผ้านี่คือลักษณะ การนี่คือลักษณะหมอนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ปรับเปลี่ยนเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยที่เหมาะสมกับเราได้นะฮะอ่าโอเค ทีนี้ ทำไมก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเราต้องเอาผ้าขนหนูเนี่ยมาวางไว้ที่ตรงนี้ด้วย หลักๆก็คือเพื่อให้เอาผ้าเนี่ยมันไปรับน้ำหนักกับตัวที่คอของเราได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ลักษณะโครงสร้างของคอเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างนี้นะฮะคือคอเนี่ยมันไม่ได้ตรงนะฮะแต่มันคอเราเนี่ยกระดูกคอเนี่ยมันจะเป็นส่วนโค้ง เว้าเนี่ยคล้ายกับมือผมนะฮะแล้วพอเราเอาผ้าเนี่ยมาวางไว้ที่ตรงนี้นะฮะพอเรานอนหงายปุ๊บส่วนกระดูกคอเราเนี่ยมันจะไปสัมผัสกับตัวผ้าพอดีนะฮะทำให้คอเราเนี่ยมันได้รับน้ำหนัก มันได้เกิดการทิ้งตัวทิ้งน้ำหนักกับตัวผ้าของเราเนี่ยได้เต็มที่นะฮะถ้า ลองนึกภาพดูนะฮะ ถ้าเราไม่ได้เอาผ้าเนี่ยไปหนุนที่หมอนนะฮะ แล้วหมอนสมมตินี่คือมือ นี่คือหมอนของผมนะฮะ แล้วพอนี่คือ และนี่คือกระดูกคอ พอเราไปนอนหงายปุ๊บ สังเกตว่ากระดูกคอเราเนี่ยมันจะแบบโล่งๆ มีส่วนเว้าอย่างเงี้ยอยู่นะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เกิดการทิ้งตัว ไม่ได้เกิดการรับน้ำหนักส่วนใดเลยนะครับผม ทำให้อาจจะทำให้นะฮะ ทำให้กล้ามเนื้อช่วงคอเราเนี่ยมันเกิดการเกร็งตัวบ้างในขณะที่เรานอนหงาย ทำให้กระดูกคอเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนบ้าง ในคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วเกิดการข้อมันแบบ ข้อมันแบบ ข้อมันลูส ข้อมันแบบเลื่อนอะไรอย่างงี้นะครับผม อาจจะทำให้เกิดการปวดคอได้ในตอนเช้า หรืออาจจะกระตุ้นให้เกิดการปวดคอเกิดการแขนชามากขึ้นได้นั่นเองนะครับผม เราจึงต้องเอาผ้าเนี่ยมาหนุนไว้ที่คออย่างนี้นะครับผม อ่าฮะ นี่คือจุดประสงค์ที่ต้องใช้ผ้านะฮะ โอเค คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผ้าเนี่ยม้วนผ้าเนี่ยมันมีขนาดที่มันมีขนาดใหญ่ที่เหมาะสมกับเรานะฮะ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ เราลองม้วนผ้าไปก่อนเลย ม้วนผ้าไปก่อน ม้วนม้วนม้วนไปก่อน และวางที่หมอนและจากนั้นนอนหงายไปเลยฮะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าไอตัวม้วนผ้าของเราเนี่ยม้วนใหญ่เกินไปนะฮะ เราจะมีความรู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันไปดุนที่คอเรานะฮะ เหมือนกับผ้าเนี่ยไปดันคอเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะฮะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าคอเราต้องแบบเงยหน้าอย่างเงี้ยในขณะที่นอนหงายนะ รู้สึกว่าอึดอัด รู้สึกแน่นคอนะฮะ เนี่ยแสดงว่า ม้วนผ้าของเราเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะ วิธีการแก้ก็คือ ก็ให้เราแค่คลี่ผ้าออก เนี่ยแค่นี้เองนะฮะ ไม่ต้องไปตัดหรือไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ แค่คลี่ผ้าออกแล้วก็ทิ้งปลายผ้าออกมาที่หมอนแค่นี้เองนะครับผมนะฮะ ทีนี้ถ้าม้วนผ้าของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปนะฮะ เราจะมีความรู้สึกว่าในขณะที่เรานอนหงายก็คือคอของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปสัมผัสกับตัวผ้าเลย รู้สึกคอของเราเนี่ยมันยังโล่งๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะ นี่ก็แสดงว่าม้วนผ้าของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับ ส่วน เอ่ออาการส่วนลักษณะผ้าที่มีความพอดีของเรานะฮะ เราจะมีความรู้สึกว่าผ้าไอตัวคอของเราเนี่ยมันไปสัมผัสกับผ้าพอดีนะ รู้สึกว่า สบายขณะที่นอนหงาย รู้สึกว่ากล้ามเนื้อรอบๆคอเนี่ยมันได้พักอย่างเต็มที่ นี่แสดงว่าผ้าของเราเนี่ย มีขนาดที่เหมาะสมนะครับผม เรื่องพวกนี้เราต้องลองม้วนลองทำเองกันดูนะครับผม อธิบายอย่างเดียวเนี่ย แล้วถ้าเกิดดูอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค ลองลองทำตามมาดูนะ ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่อยากรู้กันมากที่สุดแล้วนะครับผม นั่นก็คือถ้าเราใช้หมอนธรรมดาอย่างเงี้ย แล้ววางหมอนแล้ววางผ้าขนหนูอย่างเงี้ยตามแบบแผนอย่างเงี้ยทุกประการ หรือไปซื้อหมอนสุขภาพมาใช้แล้วเนี่ย มันจะทำให้การปวดคอเนี่ยลดลงไหม ทำให้ภาวะกระดูกคอเสื่อมเนี่ยแก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาภาวะกระดูกคอเสื่อมเนี่ยได้หรือเปล่า คำตอบก็คือก็ไม่แน่นะครับผม เพราะว่าบางรายเนี่ย ใช้หมอนธรรมดาอย่างเงี้ยแล้ววางตามแบบแผนอย่างเงี้ยที่ผมบอกไว้เนี่ยทุกๆประการนะ บางรายอาการปวดคอก็ลดลงแต่บางรายก็ไม่นะฮะ หรือบางรายเนี่ยใช้หมอนสุขภาพเนี่ยอาการปวดคอก็ลดลงแต่บางรายก็ไม่เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะว่า การที่เราจะทำให้การปวดคอเนี่ยมันลดลงนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอนอย่างเดียวนะครับผมแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ รักษานะฮะและการยืดกล้ามเนื้อเช่นไม่ว่าจะเป็นการดึงคอเพื่อให้กระดูกคอที่มันทรุดตัวเนี่ยมันเกิดการยืดขึ้นนะฮะการกดจุดนะฮะหรือการ mobilize เขาเรียกว่าการดัดคอของเรานะฮะที่ทำให้คอที่มันติดอยู่เนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะฮะทำให้กระดูกคอเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นเคลื่อนไหวได้มากขึ้นนะฮะ การยืดกล้ามเนื้อคอทำให้ช่วยเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดการคลายตัวแล้วสามารถหมุนหันศีรษะอย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะฮะการวางประคบร้อนการอัลตราซาวด์อะไรต่างๆนะเครื่องมือต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากกว่านะครับผมส่วนเรื่องของหมอนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ปัจจัยเสริมเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้มีในส่วนเรื่องของการรักษาการป้องกันโรคแต่อย่างใดเลยนะครับผมแล้วอีกอย่างนะครับเรื่องของภาวะกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากภาวะเอ่อเช่น ผู้หญิงสูงอายุอายุมากขึ้นนะฮะเกิดจากการใช้งานเกิดจากภาวะผิดปกติของตัวร่างกายของเขาเองนะฮะเช่นเอ่อเรื่องเรื่องการใช้งานเช่นถ้าเราก้มทำงานนะฮะชอบก้มคอทำงานแบบในสถานที่แบบก้มคออยู่ตลอดเวลานะ มันก็ทำให้เกิดกระตุ้นให้เกิดการปวดคอมากขึ้นได้สิ่งที่ทำให้เกิดภาวะกระดูกคอเสื่อมได้หรือคนที่ชอบทำงานแบบแบบเงยหน้าตลอดเวลาเช่นพวกช่างเครื่องนะที่แบบต้องยกรถไว้อยู่บนอยู่ด้านบนนะแล้วไปอยู่ใต้ท้องรถแล้วต้องเงยหน้ามองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการกระตุ้นคอให้เกิดภาวะกระดูกคอเสื่อมได้หรือคนผู้หญิงอายุมากขึ้น มวลกระดูกลดลงก็ทำให้กระดูกคอเนี่ยมันเกิดการเสื่อมเกิดการทรุดได้นั่นเองนะครับผม ฉะนั้นใครที่คิดว่าจะไปซื้อหมอนสุขภาพเนี่ยอย่างดีอย่างแพงเนี่ยมาใช้เพื่อโดยหวังว่า การซื้อหมอนเนี่ยมันจะช่วยให้การปวดของฉันเนี่ยมันลดลงได้ช่วยรักษา อาการปวดของฉันได้นะช่วยรักษากระดูกคอเสื่อมของฉันได้นะก็ต้องเปลี่ยนความคิดกันใหม่เลยนะครับผมหมอนเนี่ยมันเป็นแค่ปัจจัยเสริมเท่านั้นเองนะใช้แค่หมอนธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีปัจจัยเยอะมีเงินเยอะหรือเน้นความสบายใจเป็นหลักนะฮะแล้วจะไปซื้อหมอนสุขภาพมาใช้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับผมแต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นเป็นหลักนะฮะก็คืออยากจะเน้นเรื่องการบริหารกล้ามเนื้อคอเนี่ยให้มีความแข็งแรงและร่วมกับการรักษา คอของเราเนี่ยตามแบบแผนนะฮะตามโรงพยาบาลหรือตามคลินิกก็ตามนะครับผมสิ่งนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากกว่าที่จะไปหวังพึ่งพวกเรื่องของหมอหรือเรื่องของอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับก็จบลงแล้วนะครับกับการแนะนำการใช้หมอนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดคอคนที่เป็นกระดูกภาวะคนที่มีภาวะกระดูกคอเสื่อมนะฮะส่วนลิงก์การบริหารคอเนี่ยสามารถติดตามชมได้ทางซ้ายมือตรงนี้ของผมเลยนะครับผมหากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยหรือต้องการซักถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหรือจะทักมาที่ Line ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ